คนนี้เจ้าของมะม่วงค่ะเขาเอามา
เขาได้กินเขาเห็นเลย
แล้วไงว่าให้เอาแค่คนละสอง
พอเราไปถาม แม่ครั้งแบบเออ
ขอแค่ว่าสมมุติว่าพี่มีผักพี่เอามาวางพี่ไม่มีค่าตรงเนี้ยเอามาทุกมาเอาได้ทุกวันนะคะแต่ว่าเอามาใหม่อย่าคือเราต้องเป็นคนที่มีน้ำใจด้วยไม่ว่าถ้าพี่ไม่มีอะไรพี่ก็ไปทานพี่มีอะไรที่เหลือกินพี่ก็เอามาวางนะคะ
แจกต้องแจกส่วนกลางอย่างเดียว เออถ้าถ้ามีเหลือก็เอามาแบ่งกัน
คือไม่ต้องของเยอะแค่ของเล็กๆน้อยๆจ้ะ
จ้าไม่ได้เอาเยอะ จ้า
อันไหนที่เราไม่มีเราเดือดร้อนเราก็เอาไป
ล้างมือ
อ่ะเดี๋ยวนี่ค่ะ ยิ้มหวานๆให้กล้องด้วย
ผมจะเห็นไหมเนี่ย
ยิ้มหวานๆให้กล้องด้วย
เออ
เจนมา
ยิ้มหน่อย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เขามียันมะม่วงเลย
ค่ะ เนี่ยเล็กบอกว่าเล็กคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าพี่บ้านมีมะม่วง
เออถ้ามีกล้วยก็เอามาได้มันกล้วยกล้วย
พี่ก็เอามาให้ ถ้ามีกล้วยก็เอามาบางคนมีผักมาสามต้นก็มาวางให้
เออเออ
อย่างเงี้ยค่ะคนที่ไหนไม่มีเขาก็มาแบ่งกันไป หยิบได้เลยค่ะพี่
หอยนี่อันนี้
จ้า
นมคุณกล่องนึง
ได้
น้ำพริกนี่ก็อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไป
ถ้าถ้าเนี่ยเล็กบอกไปสองรอบแล้วอะไรมาแบ่งปันบ้างก็ได้นะอย่างนั้นอ่ะมัน
อยากให้แบ่ง
มันเดือดร้อนมันทำให้เจ้าตัวเขาเดือดร้อนแต่ถ้าทำเพื่อ
นะ เอาเดินมาแล้วจะแต่งไงเราไม่มีอ่ะ
เพื่อ เอามาเล็กๆน้อยๆบางทีเรากินข้าวเหลือสักสองสามกิโลเอามาวางพอแล้วไม่ต้องเยอะ
โลผ่า
แบ่งปันกันตรงนั้นดีกว่าค่ะ
จริงๆเป็นพวกข้าวสารก็ดีสักโลนึง
ไม่
ก็
อะไรเงี้ย
ต้องเยอะค่ะ
ก็คือมีใครมีอะไรก็มาแบ่งปันในชุมชนใช่ไหมครับ
เออ
บางทีเสื้อผ้าเอ้ยฉันไม่ใส่แล้วนะเออคนอื่นเขาจะใส่ได้ก็เอามาวางไว้คนมาโอ้ฉันไม่ค่อยเสื้อผ้าไม่ค่อยมีไม่มีตังค์จะซื้อใหม่อ่ะเอาไปใช้
อืมอืมอืมเป็นผ้าเก่าอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะผ้ามือสองอะไรไม่คือไม่ต้องเดือดร้อนทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนไปซื้อของมาวางไม่ต้อง เพราะว่าทุกๆคนตอนนี้ทุกเจอพิษอย่างนี้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ
อืม
งั้นอย่างที่บ้านเนี่ยมีอะไรมีมาม่าซื้อไว้สิบห่อตอนช่วงโควิดที่เขาบอกว่าน่ากลัวอาหารจะขาดแคลนอ๋อกินไปสองห่อเหลือแปดห่อก็มาวาง
เอามาวางไว้
ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะคนละเล็กคนละน้อย เราไม่มีเราก็มาหยิบไปทานเรามีอะไรเหลือเราก็มาวาง
ดีเนาะ
เล็กมองตรงนั้นมันมันทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย
อืมช่วยกันไป
ค่ะ แม่ข่าวได้ มันมีของเด็กและของผู้ใหญ่นะคะตรงนี้จะของเด็กตรงนี้จะของผู้ใหญ่ มามา
มาเลยครับ
ขอบคุณครับ อ่า หยิบเลย
เชิญค่ะ
เดินหน้าไปเลยจ้ะ
ไม่เกินคนละสามชิ้นนะคะแล้วก็ยิ้มให้กล้องด้วยนะคะ
จ้าจ้า จ้า ยิ้มให้กล้องด้วย ไม่เอาเอาขน้ำแล้ว
พยายามเข้าทีละคน
น้ำตาลเลย
อะไรนะไข่นะมันมีแค่ห้าฟองนะคะในนั้นน่ะ
จ้ะ
เขาแบบเอามาให้เรา เอาน้ำกันเลยเรา
ทำไมหลับตาทำไมอ่ะไม่เอาเหรอ
เรากินเลยค่ะ
เอาน้ำไปแหละมันไม่เคยร้อน เอาน้ำขวดนึง
กินน้ำใช่ไหมน้ำเอาไปเลย
ที่น้ำ ไม่เอาน้ำกินแหละ
ค่ะค่ะ
บัตรอยากอยู่ เอาอะไร อันเนี้ย ขอบคุณมากค่ะเจ๊ ทานมันแล้วค่ะ
พอไม่
ได้ปะ
ไม่เกินคนละสามชิ้นนะคะหยิบได้เลย
แบ่งเลยแค่สามชิ้น
เราแบ่งปันกันนะคะตรงตรงนี้คือที่แบ่งปันสมมุติว่าถ้าพี่มีอะไรที่อยากจะมาแบ่งปันได้นะคะ อย่าอย่าคิดว่าบ้านเราไม่มีบางทีเสื้อผ้าเราไม่ใส่แล้วเรามาวางได้ให้คนอื่นเขาอะนะคะ
ได้ได้ได้
ได้ค่ะได้ ขอบคุณค่ะ เออ
แล้วเนี่ยค่านอนอ่ะกินไปกินเบาหวานกินตาย
เนี่ยกับลูกเขียวเลย เขาห้องแล้ว ของใครไม่รู้เขาให้เขามาตั้ง ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขียนความในใจ
สมศักดิ์ไม่เอาน้ำตาลมาให้
อ้าวอ๋อนี่เอาถุงมาเตรียมใส่เลยเหรอ
เออจังเอาไป
โอ้โห
ให้
เก่งมากเลยกี่ถุงให้แม่ คุยก่อนดิเขาเราคุยกับคน อยู่กันสามคนน่ะมีแม่เปล่า เสียแล้ว ยิ้มสวยๆยัง <laughs> ยิ้มให้เขาหน่อยยิ้มสวยแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ เดี๋ยว มาเอาได้ทุกวันแต่เอาไม่เยอะคนละไม่เกินสามชิ้นนะแต่มาหยิบได้ทุกวัน
นี่นี่ที่พยายามพยายามบอกเขาว่าเหมือนจะมาเอาแล้วเนี่ยของตัวเองถ้ามี
ท่านนายกมายืนโชว์
มาอีกแล้วน่ารักจริงๆเลย
คุณสำอางตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมอบ มาทุกวันเลย
เดี๋ยวให้แฟนน้ำตาลมาแล้ว เดี๋ยวมามอบให้เลย
ถ่ายก่อนค่ะนายกรบกวน